สวัสดีครับคลิปนี้เราจะผ่าดวงเมืองผ่าดวงประเทศไทย กับอาจารย์ต้อมเจ้าของเพจดูดวง ระบบรังสีดาว
โหราศาสตร์ไทยระบบรังสีดาว
โหราศาสตร์ระบบรังสีดาวนะครับก่อนอื่นที่จะเข้าเรื่องผ่าดวงเมืองนะครับการดูดวงระบบ รังสีดาว ยังไงครับอาจารย์
คือ โหราศาสตร์เนี่ย
ครับ
เป็นศิลปศาสตร์ที่ว่าด้วยดวงดาว
ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ศิลปศาสตร์ที่ว่าด้วยดวงดาวเนี่ยคือดวงดาวทำมุมกัน ทำมุมศูนย์องศาเก้าสิบองศาสี่สิบห้าองศาหรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นจุดอิทธิพล
ครับ
ซึ่งมีอิทธิพลต่อดวงชะตามนุษย์
ครับ
หรือสัตว์ที่มีปราณคือมีลมหายใจ
ครับ
และทีเนี้ยถามว่าอ่าแล้วมันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงฮะผมขออุปมาอุปไมยยกขึ้นมาคือ
ครับ
พระจันทร์เนี่ยกับโลกเนี่ยพระจันทร์ทำให้น้ำขึ้นน้ำลง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือดในร่างกายเราก็เป็นน้ำเหมือนกัน
ครับ
ช่วงที่เวลาขึ้นสิบห้าค่ำพระจันทร์ ทำแรงดึงดูดกับโลกมากๆเนี่ย
ครับ
เราจะปวดหัวนะปวดศีรษะนะ
ครับ
ความดันจะขึ้นคนที่เป็นความดันเนี่ยความดันจะเพิ่ม
น้ำ ครับตามตามธรรมชาติ
ตามธรรมชาติโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยการ
ครับ
ที่ดูดวงเนี่ยก็ใช้หลักของดวงดาวทำมุมเป็นหลัก
ครับผม
ทำมุมทำจุดอิทธิพล ทีนี้ระบบรังสีดาวเนี่ยดวงดาวเนี่ย เวลาท่านทำมุมเนี่ย เขาเรียกพลังงานเหล่านั้นเนี่ยเรียกว่ารังสี
ครับ
ครับรังสีอย่างเงี้ยอย่างเช่นพระอาทิตย์ที่ให้แสงสว่างเนี่ยเนี่ยก็คือรังสีอุลตราไวโอเลตเห็นไหมฮะ
อาจารย์ครับอ่ะ อันเนี้ยมีความแม่นยำที่อาจารย์เลือกอาจารย์เนี่ยเรียนมาหลายอย่าง
ครับ
ทำไมอาจารย์เลือกสรุปแล้วต้องแบบนี้ คืออาจารย์เรียนมาทุกอย่างดูแลทุกอย่างแต่อันนี้ดีสุดอาจารย์ทำไมเชื่อว่าอันนี้ดีสุด
ครับ ได้พิสูจน์กับตนเองแล้ว
ครับ
ครับว่าการดูดวงโหราศาสตร์ไทยที่จะจะทำให้เกิดความแม่นยำมากขึ้นเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าองศาลิปดาที่ว่ามัน จัดและชัดเจนที่มันตรงมากที่สุดก็คือต้องเป็นระบบรังสี
ตรงที่สุด
ตรงที่สุดครับแล้วก็เขาก็จะมีจานหมุน
ครับ
จานหมุนตำแหน่งดวงดาวถ้าไปหมุน จุดอิทธิพลจุดนี้จุดนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้น สิ่งนี้จะเกิดขึ้นวันไหนก็ต้องรอพระจันทร์มาพระอาทิตย์มาปุ๊บในเดือนนั้นเกิดขึ้นพระจันทร์มาปุ๊บในวันนั้นเกิดขึ้น แล้วองศาของพระจันทร์ในเวลานั้นจะต้องเกิดขึ้นเช่นนี้เป็นต้น
โอเค เพื่อที่จะใกล้ชิดคนเอาไปใช้ได้จริงนะครับ
ครับ
ไล่ตามราศีเลย คือถ้าดูดวงเมืองนะครับ ผมว่าผ่าดวงคนดีกว่าผ่าดวงเมืองผ่าดวงคน
ครับ
ดวงเมืองเนี่ยคนดูไปเยอะแล้ว
ครับ
เอาดวงคนแต่ละราศีดีกว่าเพื่อที่จะใช้ได้จริงดวงเมืองอาจจะไกลตัว เราอาจจะไม่ต้องระวังเอาดวงคนแต่ละราศีเลยอาจารย์
คือด้วยความที่ปีนี้ดวงดาวใหญ่ๆเนี่ย โยกย้ายกันถึงสองดวง
ครับ
ก็คือดาวพฤหัสกับดาวเสาร์
ครับ
โบราณท่านว่าปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส
ครับ
นะฮะ กิเลสสมบัติทายศุกร์โทษทุกทายเสาร์
ครับ
ปีนี้เนี่ยจะมีดาวใหญ่ๆอยู่สองดวงที่กำลังจะย้ายราศี
ครับ
ตามปฏิทินระบบนิรายณวิธีหรือปฏิทินดาราศาสตร์
ครับ
หรือปฏิทินที่มีดวงดาวบนท้องฟ้าจริงๆเนี่ย
ครับ
ดาวเสาร์จะโคจรย้ายในวันที่สิบหกมกรา
พรุ่งนี้
คมกลางคืน
ครับผมวันนี้ผมทำคลิปวันที่อ่าครับ
ช่วงช่วงกลางคืน ครับทำวันนี้สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยสิบหก
ครับ
วันพรุ่งนี้ตอนคืนเนี่ยพระเสาร์จะย้าย
ครับ
ตามปฏิทินระบบนิรายณวิธีนะครับปฏิทินในประเทศไทยนี่ใช้อยู่สองแบบท่านไม่ต้องงง
ครับ ครับ ครับ
นะฮะส่วนว่าแบบไหนแม่นหรือไม่แม่นอะไรยังไงท่านก็ไปเลือกใช้เอาแต่ของผมเลือกใช้ระบบนิรายณวิธีหรือลาฮิลีหรือดาราศาสตร์นี่นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ก็คือดวงดาวจริงบนท้องฟ้าเลย
ครับ
พระเสาร์จะย้ายในคืนวันที่สิบหกมกรา
ครับ
แน่นอนครับ ดาวดวงใหญ่ๆย้ายเนี่ยจะต้องมีอิทธิพลต่อ
คน
คนต่อดวงชะตาในแต่ละราศี
ครับ ครับ
อย่างแล้วก็อย่างเช่นช่วงกลางปีก็ดาวพฤหัสก็จะย้ายอันนี้ก็จะมีอิทธิพลครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะสรุปได้ว่าเวลาดูดวงโหราศาสตร์ไทยระบบรังสีดาวเนี่ยจะเน้นเอาเป็นกลุ่มของราศี
ครับ
กลุ่มของราศีเขาจะแบ่งแยกเป็นสามกลุ่มครับถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าจรราศีราศีชั้นหนึ่ง
ครับ ครับ
สถิระราศีราศีชั้นสอง
ครับ
อุภัยราศีก็คือราศีชั้นสาม
ครับ
จรราศีก็ประกอบด้วยราศีเมษราศีกรกฎราศีตุลราศีมังกร
ครับ
สถิระราศีราศีชั้นสองเนี่ยก็ประกอบด้วยราศีพฤษภราศีสิงห์ราศีพิจิกราศีกุม
ครับ
อุภัยราศีก็ประกอบด้วยราศีเมถุนราศีกันราศีธนูราศีมีน
ครับ
ก็คือเวลาเราจะพยากรณ์เรื่องนี้เราจะเอ่อเนื่องจากเป็นดาวใหญ่ๆเนี่ยเราจะพยากรณ์เป็นกลุ่ม
ครับ
ของราศี
ครับ
ผมจะเริ่มจากราศีเมษ
ครับ
กรกฎตุลมังกร
ครับ
ต้องยอมรับว่าในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยพระเสาร์เนี่ยโคจรอยู่ในราศีมังกร
ครับ
ทำมุมเก้าสิบองศากับราศีเมษทำมุมหนึ่งร้อยแปดทำมุมเก้าสิบองศากับราศีเมษและราศีตุล
ครับ ครับ
แล้วก็ทำมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศากับราศีกรกฎ
ครับ
แล้วก็ทำมุมศูนย์องศาคือสถิตอยู่ในราศีมังกร
ครับ
โบราณท่านว่า โทษทุกเนี่ยให้ทายเสา
ครับ
เพราะนั้นเนี่ย ราศีเมษกรกฎตุลมังกรเนี่ย ได้รับความลำบากทุกข์ยากมาหลายปีเหลือเกิน
ขนลุกเลยผมราศีตุล
ครับ
อ่า
ก็ลำบากหน่อยนะต้องคือคนเนี่ยอพอราศีตุลปุ๊บเนี่ยการแก้ไขดวงชะตาเห็นไหมฮะ
ครับ
ต้องโยกย้ายต้องเดินทาง
ครับ
ผลกระทบมันก็จะน้อย
ครับ
อย่างราศีเมษเขากระทบเกี่ยวกับการงานโดยตรงเลย
ครับ
ราศีกรกฎเขากระทบกับกับครอบครัวคู่ครอง
ครับ
เพื่อนร่วมหุ้นส่วนเพื่อนร่วมสัญญานี่มีปัญหาเรื่องนี้
ครับผม
อย่างคนราศีตุลเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาเรื่องบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยต่างๆจะต้องโยกต้องย้ายมีปัญหาหมดสัญญาเช่า
ครับ
หรือเจ้าของที่มาไล่อย่างนี้ก็มี
ครับ
หมดบ้านหมดเนื้อหมดตัวหมดเงินหมดทอง
อาราศีสี่ราศีที่อาจารย์เมื่อกี้นี้จะมีผลอะไรบ้าง
สี่ราศีเนี่ย
ครับ
พอดาวเสาร์ย้ายเนี่ยโทษทุกต่างๆเหล่านี้จะหมดไป
ครับ ยิ้มขึ้นมาได้ มีรอยยิ้ม
ยิ้มขึ้นมาได้ทันทีแต่
ครับอ่า มีความเศร้าอีกไหมเหรอ
<laughs> แต่
อ่า
แต่เนื่องจาก พระเสาร์เข้าสู่ราศีกุม
ครับ
ซึ่งเป็นราศีการเงินของ ของราศีมังกร
ครับ
แล้วก็ทำมุมเก้าสิบองศาราศีการเงินของราศีเมษ
ครับ
ทำมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศาราศีการเงินของ ราศีกรกฎ
ครับ
แล้วก็ทำมุมเก้าสิบองศากับราศีตุล
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบการเงินเนี่ยค่อนข้างจะขาดมือ
ในในสี่ราศีนี้
ในสี่ราศีนี้ค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ
ครับ ครับ
แต่ถามว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าดีไหมดีครับเพราะว่าออกจากชีวิตแล้ว
ครับ
ครับแต่ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องระบบเศรษฐกิจ
ครับ
ของตนเอง ชาวสี่ราศีเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้มีโอกาสนะครับ
ครับ
ท่านเนี่ยจะมีโชคในด้านด้านการเงินเนี่ยเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ นะครับต้องไปลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ของเก่าของโบราณเนี่ยได้หมด
ครับ
อของ ที่ คนไม่ใช้แล้วอ่ะพวกเศษเหล็กเศษอะไรพวกนี้ของหนักๆเนี่ย
ครับ
ทำได้หมดก่อสร้างอย่างเงี้
ครับ
ยคนเหล่านี้จะมีกำไร
ครับ
ครับเพราะนั้นถ้าท่านจะเล่นหุ้นเล่นอะไรก็ถ้าให้ท่านไปลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์
ครับ
ครับแต่ส่วนอย่างอื่นนั้นก็อาจจะมีปัญหาบ้างแต่ไม่มากครับเพราะว่าเมื่อพระเสาร์เข้าสู่ราศีกุมเนี่ย
ครับ
ตามตำราของระบบนิรายณวิธีหรือระบบลาฮิรีดาราศาสตร์เองเนี่ยพระเสาร์ ที่ไปอยู่ในราศีกุมเนี่ยเป็นเกษตรเขาเรียกเป็นเกษตรถือว่าพระเสาร์อยู่ในทางด้านที่ดีอยู่
ครับ ครับ
ครับแต่ยังไงก็มีโทษนั่นแหละ
ครับ
แต่เราก็จะจะมีเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการเงินส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ พอพระพฤหัสย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษแล้วเนี่ย อะไรที่เสียไปจะได้กลับคืนมาภายในปีนี้
ครับ
ทุกอย่างฮะ อะไรที่เสียไปจะได้กลับคืนมาในปีนี้
สำหรับสำหรับสำหรับคนสี่ราศีนี้
สี่ราศีนี้ครับเมษกรกฎตุลมังกร
ครับ
สิ่งที่เสียไปจะได้กลับคืนเสียผัวจะได้ผัวคืนไอ้ผัวที่มันได้คืนอาจจะเป็นผัวใหม่ก็อันนี้อันนี้ก็อ่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งอ่าผัวใหม่เมียใหม่อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งฮะเสียเงินก็จะได้เงินคืน
ครับ ครับ ครับ
เสียการงานที่ว่ามันพังไปอะไรไปก็จะได้การงานดีๆคืนมา
ครับ
ครับ
โอเค อาจารย์ ถ้าระดับรากหญ้าในสี่ราศีเนี่ย ที่เขาไม่ได้ซื้ออาทรงสังหาอะไรเลย เขาเขาจะใช้ชีวิตยังไง คือไอ้คนไอ้คนที่ที่เขามีตังค์แล้วเขาก็ไปลงทุนตามที่อาจารย์บอกได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปที่หาเช้ากินค่ำที่ขายของทั่วไปที่อะไรเงี้ยในสีเน้นเรื่องอะไร
เน้น เน้นพยายามปล่อยปลาทุกวันเสาร์สิบตัว
ครับ
ครับปลาเล็กปลาใหญ่ได้หมดครับจะปลาสีอะไรหรือจะปลาแบบไหนปลาหน้าเขียงปลาที่เขาปล่อย
ครับ ครับ
พยายามทำบุญปล่อยปลาเพื่อบูชาพระเสาร์
ครับ
พอเราได้บูชาพระเสาร์สร้างกุศลถวายแก่พระเสาร์แล้วเนี่ย สิบตัวเนี่ยคือท่านมีกำลังสิบพระเสาร์มีกำลังสิบ
ครับ ครับ
พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยนำเอาเสือสิบตัวเนี่ยมาป่น
ครับ
แล้วก็ห่อด้วยผ้าสีดำ
ครับ
ประพรมด้วยน้ำอมฤตจึงเป็นพระเสาร์
ครับ
เพราะนั้นพระเสาร์มีกำลังสิบ
ครับ
ท่านปล่อยปลาเสาละสิบตัว
ครับ
ท่านก็จะมีโชค
ปลาอะไรก็ได้นะครับ
ปลาอะไรก็ได้ฮะในวันเสาร์
คือถ้าปลาช่อนตัวละโลหรือแพงๆไม่ต้องก็ได้ครับ
ครับ การเงินการทองของท่านก็จะทุเลาเบาบาง
ครับ ครับ
ก็จะได้เงินอันไหนที่มันเป็นหนี้เป็นสินก็จะพอมีใช้มีจ่ายให้เขาด้วย
เสาละสิบปล่อยกี่เสา
กี่เสาก็ได้ครับสิบเสาก็ได้เจ็ดเสาก็ได้
แล้วแต่สะดวกแต่ขอให้ปล่อยสักสองสักสามสามเสา
สุดแท้แต่ แน่นอนฮะ
ครับผม โอเค อีกสี่ราศีอีกอีกราศีที่สองราศีกลุ่มที่สอง
ต่อไปเนี่ยเป็นกลุ่มของสถิระราศี
ครับ
หรือว่าเรียกว่าภาษาโหราศาสตร์เรียกว่าราศีชั้นสอง
ครับ
สถิระราศีเนี่ย ก็จะประกอบด้วยราศีพฤษภราศีสิงห์ราศีพิจิกและก็ราศีกุม
ครับ
แน่นอนครับ ก็จะได้รับผลกระทบเหมือนกับที่ผมเล่าว่าเออราศีเมษกรกฎตุลมังกรเนี่ยจะได้รับผลกระทบยังไงก็จะได้รับอย่างนั้นเลย
อันนี้เป็นเป็นคิวของราศีกลุ่มที่สอง
ครับ ที่จะพบกับโทษทุกข์เหล่านี้
ครับ
ครับแต่ ราศีกลุ่มที่สองเนี่ย มีดีอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
คือเมื่อ เมื่อพระเสาร์เข้าไปอยู่ในราศีกุมเนี่ยด้วยความที่พระเสาร์เนี่ยยังเป็นดาวเกษตรเรือนในยังให้คุณอยู่เนี่ย คนเหล่านี้เนี่ยจะมีโชคทางด้านอสังหาริมทรัพย์จะมีโชคจากของเก่าของแก่จะมีโชคจะได้มรดกที่ดินต่างๆบางคนเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่าคุณพ่อคุณแม่มีที่ดินตรงนั้นตรงนี้
ครับ ครับ
บางคนก็อาจจะถูกหวยแล้วก็นำเงินไปซื้อที่ดินอย่างนี้ก็ก็มีได้
ครับ ครับ
ฮะเพราะนั้นเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้เขาจะมีโชค
ครับ
ทางด้านนี้อยู่
ครับ
ครับแม้จะมีปัญหานะฮะ ให้เตรียมมานะครับปัญหาครอบครัว ปัญหาการงาน ปัญหาที่อยู่อาศัย
ให้เตรียมสามปัญหานี้ไว้
สามปัญหาเนี่ยให้คุณ
คือ
เตรียมแก้ไขไว้
คือเราดูดวงเพื่อที่จะดูในทางลบเนี่ยเพื่อที่จะแก้ไขจากหนักเป็นเบา
ครับผม ครับ
คือครอบครัวอสังหาริมทรัพย์
ครับ
แล้วก็
บ้านเรือนที่อยู่อาศัย
บ้านบ้านเรือนที่ดิน ถ้าคู่ผัวเมียใดนะครับอยู่ในราศีนี้นะครับ
ครับ ก็ต้องรู้เลยละว่าปีนี้มันมีเรื่องปัญหาผัวผัวเมียเมีย
ครับ
อ่าอันไหนที่มันจะ
ยอมกันได้อย่าอย่าอย่าเถียงอย่าด่ากันเยอะ
เอ่อ ก็ ครับไม่งั้นคุณจะพลัดพรากนะครับพระเสาร์เนี่ยพลัดพรากนะครับ
ครับ
รักร้าวรักระทมรักขมขื่นมีทุกข์เพราะความรักความรักมีอุปสรรคต้องพลัดพรากจากความรัก
ระวังนะครับเวลาคุณทะเลาะกับใครในในคู่ผัวตัวเมียคนไหนเนี่ยทะเลาะกันเลี่ยงให้ดีที่สุด
ใช่ ดีที่สุดครับ ต้องเลี่ยง
ต้องไม่ชวนทะเลาะต่อ
คือเมื่อก่อนเนี่ยหลวงพ่อพระมหาประดิษฐ์โหราจารย์ใหญ่วัดสุทัศน์ซึ่งเป็นพระอาจารย์ผมที่เลี้ยงผมมาที่สอนโหราศาสตร์เนี่ยนะครับเวลาญาติโยมเข้าไปถามเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
หลวงพ่อให้ฉันเนี่ยมีปัญหาเรื่องเรื่องเนี้ย
เรื่องผัวเมีย
ผัวเมียนี่แหละ
จะทะเลาะกัน
เออจะละหองละแหงตลอดหลวงพ่อบอก ย้ายที่นอนลูก นอนคนละห้อง
ครับ
ลดการปะทะ
อ่า
ลดการคุยกัน
ครับ
หรือไม่งั้นก็พยายามไปต่างจังหวัดบ่อยๆมีธุระเขาให้ไปต่างจังหวัดก็ไปไปนู่นไปนี่ไปนอนบ้านพ่อบ้านแม่บ้างอะไรบ้าง
คือ
ในปีนั้น
ถ้าถ้าถ้าอย่างกับไอ้สี่ราศีเนี่ยถ้าหึงหวงเป็นพิเศษหรือต่อไปนี้จบ
ๆครับ จบครับ
คือแยกยางแยกทางกัน
ครับแน่นอนฮะ
ถ้าเขาจะไปไหนก็ไอ้ช่วงนี้ ให้เขาไปนิดนึง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผัวเมียอะไรเงี้ยให้เขาไปหาพ่อหาอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ฮะ
ถ้าหึงหวงกันต่อ
ต้องให้เกิดการพลัดพรากกันเกิดขึ้น
อ๋อพลาดพลาดในทางในทาง เหมือนเหมือนพลาดพลาดกันจริงๆครับผม
การแก้ไขดวงอ่ะก็ต้องเป็นประมาณนี้มนุษย์เรามันมีมายา
ครับ
อ่าเราก็ทำตามนี้เลยมันก็ตรงเป๊ะว่าพัดภาคแล้วอ่ะ
ครับผม ครับผม
จะกี่วันก็พัดภาคจะกี่เวลาก็พัดภาคอ่ะ
อ่า
ก็ถือว่าพัดภาคแล้ว
พลาดพลาดไปแล้ว
ครับ
กลับมาก็เหมือนเดิม
ครับ
ราศีนี้จะจะซวยไปถึงวันไหน
โอ้โห
ดวงไม่ดีไปถึงปีไหน
พระเสาร์โคจรทีละสองปีกว่าๆครับ
จะอยู่อีกสองปี
สองปีกว่า
ไอ้สี่สี่ราศีเนี่ยนะครับ
ๆฮะ
โทษคุณสองปี
ครับ
ก็ทำตัวดีๆไว้ <laughs> นะทำตัวให้ให้แบบว่าให้ให้เกิดเกิดปัญหาระหว่างกันให้น้อยที่สุด
<laughs> ครับ แต่ทีนี้สีราศีเนี่ยราศีไหนที่ป่วยอยู่ก็จะหายนะครับเนื่องจากดาวพฤหัสจะย้าย เข้ามาสู่ในราศีเมษช่วงกลางปี
อ๋อราศี
ครับเจ็บไข้ก็หาย
ครับผม ครับ
เจ็บหนักก็ตาย
เขาเจ็บหนักตายเลยเหรอ
เอ่อครับหมดอายุขัย
หมดอายุขัยเป็นธรรมดาโลกนะครับคน
ครับ เป็นเป็นเรื่องธรรมดาฮะ
เป็นธรรมดาโลกนะครับร้องไห้ตอนไหนก็ร้องไห้เหมือนกัน
ทุกคนเนี่ยมาอาศัยโลกเพียงชั่วคราวเท่านั้นแหละครับแล้วก็ต้องจากไป
ครับผม ครับผม
ครับ
อ่ะอีกสี่ราศี
สี่ราศีเนี่ยเป็นราศีชั้นสามเป็นราศีแห่งความใจอ่อนเป็นราศีแห่งความใจดี
ครับ
เป็นราศีที่ ให้คนอื่นมาเอาเปรียบได้ก็มีราศีเมถุนราศีกัน ราศีธนูและราศีมีน
ราศีพวกนี้กลุ่มนี้กลุ่มใจอ่อน
ราศีพวกเนี้ยกลุ่มใจอ่อนเพราะฉะนั้นญาติพี่น้องเอ่ยคนใกล้ชิดเอ่ยระวังให้ดี
เอ้ยเดี๋ยว
ครับผม
คือคือนี่นะครับประโยชน์จากการดูดวงนะครับ
ครับ
คือถ้าคุณเกิดราศีเขารู้ว่าราศีคุณเกิดไหนนะไอราศีนี้ขอ แพ้ทางอะไร แพ้ทางอะไร
ใจอ่อน
ครับผม
อย่างเช่นราศีเมถุนราศีกัน
ครับ
ราศีธนูราศีมีนเป็นกลุ่มราศีพวกใจอ่อน
ครับ
ไม่ได้เลยเห็นไม่ได้เลย
ต้องช่วย
ต้องช่วย
ต้องมีส่วนร่วม
อุ้ยต้องมีส่วนร่วมอุ้ยเอาความทุกข์ของคนอื่นมาใส่ในใจตัวเอง
ครับ สุดท้ายเสียตังค์สุดท้ายเสียหลายอย่าง
ก็หลายอย่างเลยแหละครับ
ให้ให้ระวัง
โดยรอบนี้เนี่ยพระเสาร์จะสถิตอยู่ในราศีกุมเนี่ย ถือว่าเป็นเป็นอ่า ถ้าเป็นราศีเช่นราศีธนูก็เป็นภพสหัชชะ
ครับ
ญาติพี่น้อง
ครับ
อย่างเงี้ยจะทำให้เสียเงินเสียทอง
ญาติพี่น้องจะทำให้เงินเสียเงินเสียทอง
ครับ
หูหูหนักไว้อย่าใจอ่อน
ครับ
ถ้าเขาจะยืมเงิน ผัดได้หรือให้น้อยหน่อย
ให้น้อยลงแล้วก็ไม่ต้องไปหวังไม่ต้องไปคิดต่อว่าเขาจะเอามาคืน
ให้น้อยลง
ให้แล้วให้เลย
ให้แล้วให้เลย
ครับ
ยืมเหมือนยืมเหมือนให้เขาเขาจะมาในรูปแบบการยืม
ครับยืมมันให้ ครับ
แต่ติดแล้วเขาเขาขอ
ครับจริงๆเขาขอ
เราต้อง เขาขอจริงๆเขาขอ
ครับเราก็ให้ไปเลยฮะ
คือระวังเรื่องการปล่อยเงินกู้การให้เงินคนอื่น
ใช่ฮะ
อ่าระวังเรื่องไหนอีกราศีนี้
เอ่อนอกนั้นก็ก็ไม่มีแล้วเพราะว่า
ไอ้กลุ่มราศีนี้จะ
ระบบการเงินเขากลับฟื้นคืนตัวละ
ครับ
เพราะว่าเมื่อเมื่อละพระเสาร์ออกเนี่ยคือว่าเรื่องการเงินเขาอ่ะมันมีปัญหามาตลอดศก
ครับ
มีปัญหามาตลอด พอทีนี้พอพระเสาร์ออกปุ๊บเนี่ยพระพฤหัสเข้ามาแทนปุ๊บเนี่ยเหมือนกันฮะ
ครับ
อะไรที่เสียไปก็จะได้กลับคืนมาการเงินที่มันเสียไปเนี่ยก็จะได้กลับคืนมาแล้วเป็นราศีที่ จะถูกหวยมากที่สุด
กลุ่ม กลุ่มราศี
กลุ่มราศีเนี่ยครับ
สี่สี่ราศีเนี่ย
เมถุนกันธนูมีน จะถูกหวยตลอดปีเลย แล้วถามว่าไอ้เราที่ไม่ใช่กลุ่มราศีเนี่ยเราจะทำยังไงเราก็ไปให้กลุ่มราศีเนี่ยซื้อให้เราเลย
มีสิทธิ์ไหม เฮ้ย
ฝากมันซื้อหวยดิ
คือคือการซื้อการเสี่ยงโชคนะครับ
อ่า
อย่าซื้อเอง
ครับ ฝากกลุ่มที่มันราศีที่จะถูกหวยตลอดปีเนี่ย
ครับอาจารย์อยู่ราศีไหน
ผมอยู่ราศีธนู
ไม่มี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 ไม่มีสิทธิ์มีสิทธิ์ถูกไหม
มีสิทธิ์ถูกสิทั้งปีเลย
เพราะอะไร เหรอ
ผมอยู่ราศีธนู
มีสิทธิ์มีมี
พระ เอ้าก็โชคลาภก็พระพฤหัสบดียิ่งช่วงนี้เนี่ยวันพรุ่งนี้
อ่า
เออฝากผมซื้อหวยถูกเลย
ผมฝากอาจารย์ไปขึ้นรางวัลเลยดีกว่า นี่นะครับ เพื่อเข้าทางนะครับไม่ต้องฝากนี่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 
<laughs> ครับ
ผมฝากใบเดียวนะอาจารย์ครับ
อ้าวถูกรางวัลเลยครับเนี่ย
ผมฝากไปขึ้นรางวัลเองเลยแล้วก็ถวายองค์พ่อ
โอ้ ถวายองค์พ่อปู่เลยครับเลขอะไรบอกได้ไหมฮะ
อ่านี่ บอกได้เลย
อุ้ยออกแน่นอนครับสามสองฮะสองสามสองล้านเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
ฮะ
สาธุ
อาจารย์ฝากไปขึ้นรางวัลนะ
ครับ
ไม่ต้องมาไม่รู้จักกันนะ
ไม่ไม่ ครับได้ฮะ
ผมผมยังไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เขียนสลักหลังไว้นะครับนี่ตั้งใจมาให้อาจารย์
<laughs> ครับ อื
เป็น
ม
จ้างอาจารย์ออกคลิป <laughs> มาเสียหน้าออกคลิปให้ให้อาจารย์ไปขึ้นคืออาจารย์ไปไปขึ้นเผื่อผมด้วยนะ
ฮะ ครับ
ส่วนผมนี่เดี๋ยวจะให้คนอื่นไปขึ้นให้
เพราะฉะนั้นเนี่ยสี่ราศีเนี่ยครับผมแนะนำนิดหนึ่งครับว่า
ครับ
เวลาคุณไปเจอเงินหายก็ดีเนี่ย
ครับ
มันเป็นโชคเล็กโชคน้อยเนี่ยอย่าไปหาเก็บอย่าไปหาเอาให้คนอื่นเจอเถอะครับ
เดี๋ยวก่อน คนบางราศีควรเก็บเงินที่ตกได้แต่คนราศีบางราศีไม่ควรเก็บแม้กระทั่งเหรียญบาทที่ตกลงพื้น
เพราะเราดูดวงเราแล้วนี่ว่าเราจะมีโชค
ครับ
บาทเดียวก็ถือว่าโชคเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ห้าบาทสิบบาทร้อยบาทที่มันตกดินเนี่ย
อย่าเก็บ
อย่าให้โชคของราศีอื่นเข้าไปเรามาเอาโชคใหญ่ เชื่อผมครับ ผมทำมาหมดแล้ว
คือคือบางคนนี่
ผมโดนมาแล้ว
บางที่อาจารย์ยังไง
ก็เดินออกมารู้อยู่ว่าตัวเองมีโชคเจอเหรียญห้าสิบสตางค์ก็เลยเก็บมาใส่กระเป๋าไว้ก็เป็นเงินน่ะรูปพระเจ้าแผ่นดินน่ะ
อ่า
ปรากฏว่า มันเป็นโชคของเรา
อ่า
เออไอตอนเย็นว่าจะได้ตังค์ก็เลยไม่ได้
แค่นั้น
มันเป็นอย่างนี้ แล้วลองหลายครั้งแล้วด้วย
ครับ
ก็เลยทุกวันนี้เงินตกเท่าไหร่ไม่เก็บ
ไม่เก็บ
ครับ
เฮ้ยถ้าถ้าเราเก็บไปไปไปทำบุญต่อได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้ ต้องทำเป็นไม่เห็นเลย
ฮะใช่ฮะเป็นโชคของคนอื่นไปซะฉันไม่เอาโชคมันน้อย
ให้เป็นโชคของอื่นไปอ่า
โชคมันน้อยไม่เอา
ครับ
เนี่ยครับเคล็ด
ผมผมก็เก็บเงินหลายบ่อย
อ่า
เห็นเงินตกเห็นรูปเป็นพระเจ้าแผ่นดิน
อุ้ยจริงๆเราโอ้โหเราโชคเราเยอะมากอะ
เห็น อ่า ครับ
โชคมาเยอะมากอืม
เรา เราดันไปเก็บโชคเล็กไปแล้ว
ใช่
ได้ไปแล้ว
ใช่ นี่แหละฮะ
นี่นะครับอาจารย์ในสี่กลุ่มราศีนี้ราศีสุดท้ายกลุ่มสุดท้ายนี้มีโชคมากกว่าไอ้สี่กลุ่มแรก
ไอ้
ไอ้สองของ
สองกลุ่มแรกอ่ากลุ่มสุดท้ายเนี่ยจะมีโชคมากกว่า
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นท่านมีลูกมีหลานก็ให้กลุ่มชาวราศีเนี่ยเป็นคน
ซื้อ
ซื้อหวยให้หยิบหวยให้
โอโอกาสถูกมากกว่าราศีอื่น
ครับ
ถ้าถ้าเรื่องการเสี่ยงโชคนะครับต้องไปดูอะไรนะรัตตัญญูศาสตร์
ครับ
การเวลา
ครับ
และผู้รู้ล่วงการเวลา
ก็เช่นเดียวกันครับก็
ครับ
รัตยูศาสตร์เนี่ยก็หลังๆก็ พอเป็นศาสตร์ระดับสูงขึ้นมาก็จะเป็นยูเรเนียนซึ่งเป็นตัวเดียวกับผมเนี่ยแหละครับ
ครับ ครับผมเป็นตัวเดียวกัน
ครับ
นี่ครับผู้รู้ล่วงการเวลาเวลาไหนควรทำอะไร
ครับ
เวลาไหนควรจะ เก็บเงินที่หล่นหรือเปล่า
ครับ
อะไรครับ กลุ่มราศีไหนมีโอกาส อุบัติเหตุมากที่สุด
เอ่อ เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญ เวลาเราดูดวงแล้วเนี่ยเราก็จะต้องถามก่อนว่าเราจะเจ็บป่วยไหมจะเกิดอุบัติเหตุไหมเพราะอะไรฮะเพราะเราต้องรีบไปทำประกันรถให้มันเรียบร้อย
ครับ
ครับ จะมีอุบัติเหตุในการเดินทางเนี่ย สี่ราศีแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์เลย
อุบัติเหตุในการเดินทางสี่ราศีฟังไว้นะครับราศีไหนต้องระวังเป็นพิเศษ มากกว่าคนราศีอื่น
พฤ พฤษภ
พฤษภ
แล้วก็สิงห์
สิงห์
พิจิก
พิจิก
กุม
กุม
สี่ราศีนี้
โอกาสเกิดอุบัติเหตุมากที่สุด
มากที่สุดครับในปีนี้
ราศีอื่นก็อย่าประมาท
เป็น อุบัติเหตุใหญ่ ช่วงที่เกิดอุบัติเหตุก็จะมีสิบหกกุมภาถึงสิบหกมีนาสิบหกเมษาถึงสิบหกพฤษภา
ครับ
แล้วก็สิบหกสิงหาถึงสิบหกกันยา
มีสามช่วง ที่
สี่ช่วง
มีสี่ช่วงที่จะเกิดอุบัติเหตุ
ครับ ครับ
คือ ระวังระวังเรื่องอุบัติเหตุในช่วงนั้นให้มากที่สุด
ครับ
คือพยายามอย่าขับรถแซงหรือไปเกิดอุบัติเหตุอย่างใดๆเด็ดขาดในช่วงนั้นใจเย็นพอปกติ
ครับ ครับ
เรื่องประกันเรื่องประกันเรื่องเจิมรถคือคุณเชื่อที่ไหนไปไว้ก่อน
ครับ
ครับผม อ่ะ ลือสีอ่าราศีไหนเนี่ย จะ มีการ สูญเสียบุคคลที่เป็นที่รัก
โอ้การสูญเสียนี่มันมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ครับ
ทีนี้ แหมต้องเรียนตามตรงเลยมันจะเป็นเป็นการตอกย้ำอ่ะ
ครับ
พฤษภ แล้วก็สิงห์
ครับ
แล้วก็ พฤษภ เนี่ยนะครับพฤษภ สิงห์
ครับ
แล้วก็พิจิก
ครับ
แล้วก็กุม
ครับ
เนื่องจากว่า ดาวพฤหัสเนี่ยโคจรอยู่หลังราศี อย่างสมมุติราศีพฤษภเนี่ย
ครับ
ดาวพฤหัสเนี่ยเข้าไปสถิตอยู่ในราศีเมษซึ่งเป็นภพวินาศ
ครับ
ท่านว่าจะเสียผู้ใหญ่อันเป็นที่รัก
คือถ้าอันนี้
ครับ
คือดูไว้เพื่อทำใจนะครับ การพลัดพรากเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาของโลกนี้
ครับ ครับ
คือถ้าพลัดพรากแลนาราศีเนี่ยมันเป็นไปตามดวงดาว แล้วก็ทำใจ
ครับ ครับ
ทำใจยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นให้มากที่สุด
ครับ
นี่นะครับ อาจารย์ครับการดูดวงควรถามอะไรบ้าง
ก็ส่วนมากจะถามเกี่ยวกับอุบัติเหตุเกี่ยวกับ
คือไอ้เรื่อง ถามถามให้เป็นประโยชน์
สุขภาพ ครับคือพูดเรื่องโชคเนี่ยหมอดูทุกคนน่ะมันพูดได้หมดแหละพูดเรื่องโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยคุณจะมีโชคคุณจะมีโชคเพราะว่า
ยก
คือในสมัยก่อนเขาเรียกหมอดูพวกนี้ว่าเป็นกลุ่มสี่เกลอ
อ่า
มาถึงตอนแรกก็ขู่ให้กลัว
ครับ
แล้วก็ปลอบใจที่สองปลอบใจที่สามก็ยอให้เคิมอุ้ยดวงคุณจะดีนะอย่างนี้
ครับครับครับ
อ่าที่สี่ก็ตบทรัพย์รับเงิน
ครับ ให้ระวังไว้
ก็ก็ต้องระมัดระวังเพราะนั้นเนี่ยเวลาท่านไปถามก็ท่านไปถามเออ อุบัติเหตุเป็นยังไงอะไรไงแล้วก็อาจจะไปถามก็ต้องเป็นผู้มีภูมิความรู้มากหน่อย
ต้องถามเรื่องอุบัติเหตุเรื่องสุขภาพเป็นหลักนะครับที่บอกว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
ครับ ครับ
อันนี้ต้องถามหมอก่อนนะครับ
บอกว่าเป็นนักโหราศาสตร์แต่ว่าไปเปิดไพ่ดูสับไพ่ดูแจกไพ่คือโหราศาสตร์มันแปลว่าศิลปศาสตร์ที่ว่าโดยดวงดาว
ครับ
ไพ่นี่ไม่ใช่
ครับ
ดูลายมือไม่ใช่ดูลายเท้าไม่ใช่
ครับ ครับแต่แต่ศาสตร์นั้นเขาเชื่อแบบนั้น
ก็เขาเชื่อครับเขาจะเรียกสองศาสตร์จริงๆเขาเรียกแยกกัน
แล้วแต่แล้วแต่ใครจะเชื่อ ครับ
เรียกว่าเป็นศาสตร์เขาเรียกว่า ศาสตร์แห่งการพยากรณ์
ครับ
กับโหราศาสตร์
ครับ
เนี่ยสองศาสตร์นี่จริงๆแยกกัน
ครับ
ครับ แต่ก็ศาสตร์ไหนที่มันเข้ากับท่านก็ท่านก็ไปศาสตร์นั้น
คือการดูหมอนะครับแม่นจะไม่แม่นต้องมีดวง
มีดวง
นี่อะไร
สัมพันธ์กัน
สัมพันธ์กันตะ
บุญสัมพันธ์
บุญสัมพันธ์ในอดีตชาติ
ครับ
ถึงจะแม่น
ครับ
บางคนนะครับแม่นเฉพาะบางคน
ใช่
บางไปสำนักโอ้สำนักนี้เราพูดอะไรเป็นไปหมดบางสำนักเข้าสำนักหนึ่งไม่เป็นอย่างที่หมอ
ครับ
โหราศาสตร์คนนั้นพูด
ครับ ครับ
นี่แหละครับขอบคุณอาจารย์ต้อมนะครับอาจารย์ต้อมครับติดตามเรื่องราวของอาจารย์ต้อมได้ที่ไหนครับ
ติดตามได้ที่เพจ Facebook Fanpage นะครับดูดวงโหราศาสตร์ไทยระบบรังสีดาว
ครับ ครับผม
ก็จะมีการขอขมากรรม การแก้ไขดวงชะตา การทำบุญ แก้ไขดวงชะตาในโอกาสต่างๆ
ครับ
ครับ ก็จะมีในนั้นครับ
นี่แหละครับขอบคุณอาจารย์ต้อมครับสวัสดีครับ